รายการที่ศูนย์พันเพราะโดนระเบิดนิวเคลียร์ลงไปเมื่อ ห้า เดือนที่แล้ว แถมตอนนี้เรามี Reddit Review มาแทนที่แล้วแต่หลายคนก็ยังขอรายการนี้อยู่ ฉะนั้นเราจะมาลองกันอีกรอบสั้นๆแล้วกัน
金钱看端详上写着七小言三十二岁了。
แกเกี่ยวกาดจังวะ เอ้ย ลืม เมื่อกี้ไม่นับชิงเชียงจังจี้ เออ social credit social credit ผม เมื่อกี้ผมไม่ได้หัวเราะไม่ได้อมยิ้มแล้วก็ไม่ได้ขำเลยทั้งนั้นครับผมแม่มีมนี่กล้าแชร์กันได้ยังไงวะเนี่ย ขอบคุณครับ ให้วิดีโออธิบาย คือแค่เห็นหน้าปกผมก็มีคำถามอยู่ในหัวเยอะแยะแล้วฮะสงสัยที่บ้านเขาเป็นอควาแมนฮะต้องอยู่ใกล้น้ำใกล้ปลาไว้ แต่จะว่าไปอาหารปลาขนาดนั้นไม่เหม็นหรอวะเนี่ย
好，准备。
แยกปลากัดกันเหมือนกับแยกแมวตีกับหมาเลยเวรกรรมไหนลองพูดว่ามันใส่สิ
はい、万歳して。あ、万歳？万歳！万歳！
บันไซ แม่ กัดจะบิดลืมอีกแล้วว่ารายการนี่รายการอะไร เมื่อกี้ดีโอปะทำไมมันเร็วขนาดนี้ คนเขาขี้อยู่มันก็ไปรบกวนเขาเนาะ ขอดูอีกรอบ ไอ้เร็วโดนกระชากไปแบบนี้ขี้หักในฮะ ไวเกินบางคลิปมึงเนี่ยอีหอยหลอด ตอนแรกก็ไม่ฮาหรอก แต่พอดูเกินสามลูปอะ คือแบบ บางคลิปต้องรอให้สมองคำนวณก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงจะฮา
Oh yeah.
Sound effect ตื่นๆแต่สามารถสื่อถึงวิญญาณของเราได้แบบตรงๆเลยเว้ยโชคดีที่ผมเป็นชายผู้แข็งแกร่งผู้ไม่เคยขำเลยแม้แต่ครั้งเดียวฮะอยากจะบอกสักคำว่ามึงรีบไปไหน ถ้าปั๊มหัวใจแล้วคนไข้ไม่ฟื้นนี่คือวิธีสุดท้าย
I gotta put him out of his misery. I gotta put him out of his misery.
ปลดปล่อยมันจากความทุกข์ทรมานนั่นเพื่อน นี่คือทางออกสุดท้ายฮะไร้ความปราณีและไร้ซึ่งปาฏิหาริย์ให้มันรอด นี่คือวันเกิดเพื่อนสนิทเราจึงจะคิดแกล้งเพื่อนขำๆ ถ้าเกิดผมดูไม่ออกว่ามันกลายร่างในตอนตรงกลางคลิปนี่คือแบบจะขำมากเลยนะเว้ยคือจะว่าไปเขาหาซื้อหุ่นแบบนี้กันได้ที่ไหนเนี่ยไอหุ่นฟางตุ๊กตาแบบเนี้ยผมจะเอามาทำเป็นมะเหมี่ยว วี ทู แต่หาซื้อไม่มีเลยพิมพ์หาซื้อในไทยยังไงก็ไม่ได้ฮะผมต้องสั่งอเมซอนซึ่งสั่งอเมซอนนั่นหมายความว่าอีกแปดเดือนนู่นนะกว่าจะมาเมื่อซิดลอร์ดใช้ Force ของเขา อืม พลังสายฟ้า indeed นี่แหละซิดลอร์ดจึงทรงพลังครับผมเข้ารวมซะแมรี่เจนนั่นเธอหรือเปล่า Spider-Verse ฮะเมื่อสไปเดอร์แมนมีมากกว่าสี่คนแต่แมรี่เจนมีรอดชีวิตเหลืออยู่แค่คนเดียวนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแหละครับผมอีกสักพักเราอาจจะได้ดู Civil War เวอร์ชันสไปเดอร์แมน only ฮะเมื่อท่านโพสต์รูปตัวเองในทวิตเตอร์
No, no. So now, so now,
Six point six K is not even that much.
no, no, no. You know you're getting flamed right now, bro. Like they call, bro.
ทุกคนเชื่อไหมความคิดแรกที่ผมเล่นทวิตเตอร์ก็คือผมอยากหาอะไรดูฮาๆที่มันเป็นภาษาไทยปรากฏว่าแถบ trending ฝั่งขวาแม่งมีแต่ดราม่ามาหมดเลยเนี่ยผมย้ายมาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นหมดละสบายใจขึ้นเยอะวงจรอุบาทของการห่มผ้าห่ม ไม่ว่าท่านจะห่มผ้าห่มแบบไหนท่านก็หนีชะตากรรมแบบนี้ไม่ได้หรอกครับผมห่มเต็มตัวก็ร้อนชิบหายห่มครึ่งตัวก็หนาวชิบหายยื่นขาออกมาก็จะมีบุกกี้แมนมาดึงลงเตียงอีกอ้อชีวิตโธ่มองอาจอีกแล้ว เมื่อกี้คาดไม่ถึงว่ะ <laughs> ดีเจปอมแปมอนาคตผมอยากเป็นสกีเหล็ก อืม เออเดี๋ยวเถอะ อ่าเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยอนาคตพ่อหนุ่มคนนี้ไปได้ไกลแน่นอนครับผมสกิเล็กต้องยอมยกพรมแดงให้ฮะโฆษณาปี สองพันยี่สิบเอ็ด บีไลท์ ผมมีคำถามมากมายในคลิปนี้ฮะ หนึ่งเลยก็คือปลาวาฬมันมาทำแมวอะไรกลางทะเลทรายนี่คือโรงเรียนของผมเมื่อเขาแบนกระเป๋าสะพาย
空に輝
กรงหมา
く星を
ถังขยะ
見上げながら
กลวย
抱えてた気持ちを
เอ็ม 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 What
そう何も言ってくれないけど悲しい。
Yes นี่แหละที่เขาเรียกว่าสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ฮะ เอางี้มั่งดีป่ะ ผมฝันว่าอยากเอาตู้เย็นไปโรงเรียนมานานแล้วฮะ ถ้าที่ไทยแบนจริงๆเสร็จกูแน่บอกไว้ก่อน พระเจ้าช่วยผมไม่มีวันจ้างคนตัดต่อแบบฟรีแลนซ์อีกแล้ว
I'm never paying for a Fiverr editor ever again.
อืม
What the fuck is this?
Hello, Bozo.
Oh my god! ไม่ว่าใครก็ตามที่ตัดต่อครับบอกไว้ก่อนเลยว่านี่ได้ผลครับเขาแชร์กันแล้วดิวิวแสนแปดละประชันอาวุธใครแข็งแกร่งกว่ากัน
啊啊啊！
เพิ่งใช้ไปสดๆร้อนๆเลยฮะ perfect และถูกต้องไม่มีอะไรแข็งแกร่งไปกว่าสูตรโกงแล้วฮะเมื่อท่านโจมตีศัตรูจงเลือกที่จุดอ่อน เออผมก็สงสัยเหมือนกัน อันนี้ผู้ชายแล้วใช้ลูกโป่งดันเอาหรือว่าอะไรเนี่ยคุณภาพในแต่ละคลิปนี่ดีซะเหลือเกินทำไมคลิปเหมือนเพิ่งออกมาสิบแปดปีที่แล้วแฟ ไง เล็บเดมริบเพื่อน ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแค่จะเป็นแบบ อย่างงี้เฉยแบบมุกเด็กๆอะไรประมาณเนี้ยฮะผมไม่อยากรู้ว่าเครื่องอบวาฟเฟิลมันจะระเบิด ass cheek นั่นได้อะแก้มก้นนี่สะบัดไปหมดเลย อเล็กซ่า ตดให้ผมฟังหน่อย
Fart for me.
Okay, here's big fart.
Oh, sh. Oh.
That was a deep one.
Oh, yeah.
แอะไม่
Shall I play another fart sound?
Yeah, give me another one. Come on.
ไม่ ถ้าตดอย่างงี้กูว่ามึงขี้ซะยังดีกว่าเราจะกินเฟรนช์ฟรายโดยที่ไม่มีซอสไม่ได้ ตัดได้เป๊ะมาก ไม่มีแม้กระทั่งเสียงกรีดร้องเลยเว้ย เออเว้ย perfect cut scream ที่ไม่มี scream ก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า ลองดูดีกว่าคลิป ผมว่าเราต้องขยาย perfect cut scream เป็น perfect cut เฉยๆแล้วฮะ อ่า ไอ้เพื่อนชั่ว วันว่างๆของสไปเดอร์แมน แอไม่ได้เรื่องคลิปต่อไป เหตุด่วนเหตุร้ายเขาต้องมาก่อน สไปเดอร์แมนคนเมื่อกี้หรือเปล่าวะไหนบอกว่าวันนี้ว่าไงเพื่อน สุขสันต์วันเกิด มา
Happy birthday!
แอะไม่ผ่านฮะ นกพิราบที่นี่อันตรายเป็นพิเศษ
Tá, cara. Aí,
อืม
pronto, esse, essa é a casa.
Aí a casa.
Aqui as paredes aqui, ó. Ó. Não tem nada, viu? Não tem nada, viu?
นกพิราบที่นี่ขี้เป็นก้อนอิฐวะอ่าอันตรายจริงๆที่นี่ ไม่น่าพวกวิศวงวิศวะเขาต้องใส่หมวกครับผม ระวังนกท้องผูกที่ขี้เป็นอิฐขี้ใส่หัวนี่เอง ตลกกันมาก ตลกมาก เดี๋ยวนี้เขาขำอะไรกันแบบนี้เหรอเนี่ยฮะ วาลิตี้ อันนี้ตลกพี่ดูให้จบ อืม เออ อันนี้ตลก เออ อันนี้ดี อันนี้ได้ <laughs> แหมแล้วมันเป็นลูปซะด้วยนะ perfect ฮะ เป็นฆาตกรสมัยนี้มันไม่ง่ายเลย ผมแพ้มีญี่ปุ่น ตัวตลกท่านนี้ช่างมีใบหน้าที่เหงาหงอย อยู่ไม่แต่ก็โดนสกายนี่ เอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ผมเป็นไงบ้างฮะในรายการนี้ ผมว่ามันไม่น่าจะ work เท่าไหร่เพราะปกติ Reddit Review มันฮากว่าอยู่แล้วทำไมงั้นเหรอ ถ้าผมไม่ขำแล้วทุกคนจะขำได้ไง นั่นแหละประเด็น ฉะนั้นชะตากรรมของคลิปนี้จะขึ้นอยู่กับทุกคนละครับผมเอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีฮะ